และช่วงนี้ เจ็ด วัน เจ็ด อย่างนะคะ พัทยาน่าเที่ยววันนี้คุณพัตเตอร์ก็จะพาไปดูที่ปราสาทสัจธรรมหลังจากที่อาทิตย์ก่อนๆเราก็พาไปดูมาแล้วนะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะพาไปดูกระบวนการการแกะสลักว่าทำไมถึงได้ออกมางดงามขนาดนี้นะคะ
ครับ อืม
ไปชมค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย
หลังจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราได้ความรู้จักครูน้อยไปมากเลยทีเดียวกับรายละเอียดในตัวโครงสร้างของประติมากรรมปราสาทสัจธรรมครับ วันนี้พัชจะพามาดูทั้งโมเดลและวิธีการทำนับได้ว่า ห้าร้อย บาทที่คุณเสียมานำเงินตรงนั้นมาปรับปรุงซ่อมแซมแล้วก็ต่อเติมประติมากรรมแห่งนี้นะครับ ให้เป็นสิ่งที่คงไว้ให้ลูกหลานเรานะครับ อย่างวันนี้เราก็นัดกับครูน้อยไว้เหมือนเดิม เราจะพาไปดู สิ่งที่เรานัดกันไว้ก็คือโมเดลในการสร้างแล้วก็ไม้ต่างๆที่จะเอามาสร้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในครับ อ่าตอนนี้พัดนะครับกำลังจะเข้ามาที่โรงแกะสลักแล้วก็โรงเลื่อยไม้นะครับ ที่จะเป็นส่วนประกอบไปสร้างปราสาทสัจธรรมเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เราเห็นป้าน้อยกำลังคุมงานกันอยู่ เดี๋ยวเราไปสอบถามป้าน้อยนิดนึง ว่าพี่ๆเหล่านี้เขาทำอะไรกันบ้าง และนี่ครับป้าน้อยครับ เราเจอกันอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือโรงแกะสลัก
ใช่ใช่ที่เห็นแล้วเนี่ยเขากำลังแกะสลักที่เขาจะเอาไปตกแต่งในระหว่างช่วงอ่าเสากับคานเนี่ย
อืมอ๋อเหมือนเขาวาดวาดปากกาเอาวาดลายแล้ว
อ๋อใช่เขาจะมีช่างหัวหน้าช่างเนี่ยที่กำลังอ่าเขียนแบบใช่ไหมคะแล้วค่อยๆแกะลงไปเขาก็จะมาเพิ่ม
อืม ครับ
ลายให้นะคะนั้น
อ๋อ
คนที่ไม่เป็นก็มาฝึกได้
อืม
อืม
รวมทั้งนักท่องเที่ยว
ได้นักท่องเที่ยวมีมีมีส่วนได้ใช่เขาอยากสัมผัสอย่างเงี้ยท่านก็สามารถร่วมกับเราได้เขาก็จะให้ทดลองแล้วก็มาถ่ายภาพที่ระลึกบางคนบางท่านก็กลัวกลัวทำเขาเสียหายนะคะ
เห็นว่านักท่องเที่ยวมีส่วนในการสร้าง อ๋อครับ อย่างนักท่องเที่ยวสับหรือคนที่อยากทำทำยังทำอะไรได้บ้างครับตรงนี้
อืมก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะแล้วก็มาดูกระบวนการในการเขาแกะสลักนะคะแล้วก็ยังมาร่วมแกะกับเราก็ได้มาดูเลยนะคะคุณพัชจะลองไหมลองดูไหม
ครับ ครับ ได้ครับทำตรงไหนได้บ้างครับ
เหมือนกับพระพรหมที่อยู่ในปราสาทเมื่อกี้นี้องค์ใหญ่ๆนะคะทีนี้มีลูกค้าเขาสนใจแล้วก็เคารพพระพรหมมากเขาก็เลยสั่งให้เราใช้แกะพิเศษเห็นไหมคะ
ครับ ถ้าเกิดคนสนใจก็สามารถ
สามารถแค่มาสั่งได้ค่ะ
ให้เรา แกะได้
ใช่พระพิฆเนศปางต่างๆนะคะหรือว่าสถานที่สำคัญในหน่วยราชการหรือหน่วยงานเนี่ยอยากจะได้เทพประจำของหน่วยงานนั้นก็เราก็สามารถออกแบบให้ได้หรือจะจำลองเอ่อองค์เทพในปราสาทสัจธรรมก็ได้ค่ะ
อยากได้ ครับ อ๋อ แล้วราคานี่คิดยังไงครับ เริ่มต้น
อ่ามันมันราคาขึ้นอยู่กับความยากง่ายนะคะแล้วก็ตัวตัวของไม้ที่เราใช้เนี่ยจะบอกก่อนนะคะอันนี้ใช้ไม้ไม้แดงเนี่ยไม้ประเภทบางประเภทอย่างไม้ตะเคียนอายุหกเจ็ดร้อยปีอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีค่ามากใช่ไหมฮะหรือว่าคุณจะเอาไม้อะไรต่างๆอย่างเงี้ยบางท่านก็เอาไม้มาให้เราแกะ
ยังไงครับ อ๋อ ไม้แดง ใช่ อ๋อ
นะฮะแต่เราแต่แต่แต่เราจะเน้นจากไม้ของที่นี่ก็คือหนึ่งเราจะได้มีส่วนร่วมว่าคุณเอางานแกะไปเนี่ยไม้จากปราสาทสัจธรรมมันมันดูมันมีอ่าคุณค่า
เอาของ ใช่ มีคุณค่า
มากกว่าเพราะว่า
ครับ
วันหนึ่งวันใดเนี่ยนะครับปราสาทสัจธรรมเนี่ยเป็นมรดกโลกหรือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกขึ้นมาคุณมีส่วนงานชิ้นงานของอ่าสำคัญของโลกเลยก็ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยนะคะคุณค่าของทางด้านงานเนี่ยสั่งทำเป็น
ครับ ครับ
handmade เนี่ยถ้าเราไปติดตรงคุณค่าว่าแพงแต่เราต้องคิดว่าเขาทำงานนี้ยากตรงนี้นะคะเป็นเดือนละ
อืม
แกะจากไม้ทั้งแท่งนะคะ
เป็นของที่ระลึกได้นะครับ ถ้าสนใจก็มาที่นี่ได้
ใช่ และช้างช้างที่คุณเห็นเนี่ยแต่ละตัวก็คือหนึ่งหนึ่งงานต่อหนึ่งชิ้นการออกแบบ
ครับ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจึงเป็นผลงานที่หาชมได้ยากและเป็นของแท้เราไม่ได้เอาใช้เครื่องกลึงเนี่ยแต่ที่คุณเห็นเนี่ย
ครับ
ช่างกำลังแกะอย่างนี้เป็นต้น
แกะด้วยมือทั้งสองข้างล้วนๆ
จริงๆค่ะใช่ใช่ตอนนี้ที่ที่เมื่อกี้ที่บอกไงไหมคะว่าเราเอาชิ้นงานเก่าเนี่ยนะฮะเอามาตกแต่งมาเกลาเดิมทีเห็นเป็นสีเขียวเลยเนี่ย
อ๋อ
เก่านะฮะมาลอกออกใหม่เห็นไหมคะ
ทำทีละชิ้นส่วนแล้วก็มาประกอบกัน
ค่ะ ใช่ค่ะที่ชิ้นส่วนชิ้นส่วนสำหรับช่างคนหนึ่งก็ขึ้นมือคนมีความชำนาญตัวไหนก็ทำตัวนั้นไปก่อนนะคะแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆไปนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ แล้วตอนนี้ต้องมีช่างทั้งหมดกี่คนครับ
ตอนนี้ช่างแกะสลักของเราเนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนนะคะแต่ก็ยังไม่พอเพราะว่า
โอ้ เยอะมาก อืม
งานเยอะมาก detail ในองค์ปราสาทมากมายนะคะ
ครับ
เรายังอยากได้ช่างนะฮะที่เขาจะอยากมาร่วมงานกับเรานะคะว่า
ครับ
รักงานด้านศิลปะงานแกะสลักในหรือช่างสลาอะไรเงี้ยมาแลกเปลี่ยนความคิดกันมาทำงานร่วมกันกันก็ได้เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ของโลก ค่ะ
อืมก็ถ้าเกิดสนใจอยากจะมาร่วมแกะสลักอยากเป็นช่างของที่นี่มาติดต่อได้ที่นี่ได้เลย
ยินดีเข้ามาติดต่อมาติดต่อที่นี่ได้ค่ะ ใช่ ค่าแรงก็วัดกันตามความสามารถนะคะ บางท่านก็มาอยากมาอยู่ร่วมกับเราก็ได้นะคะ บางคนก็เอออยากมาได้วิชาก็มีมีพื้นฐานมาก็มาสมัครงานเขาก็จะมาเทสสอบกันก่อน
ครับอืมป้าน้อยทุกสิ่งทุกอย่างในนี้แบบว่าเยอะมาก
มันมีขั้นตอนนะยากนะ เห็นไหมฮะ
ยากมากอย่างอย่างเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยครับเราเห็นปราสาทข้างหลังนี่
ใหญ่มากใช่ไหมคะ
อยากรู้ว่ามีความสูงขนาดไหน
สูง หนึ่งร้อยห้า เมตร
อันนี้คือของจริง
ค่ะ จากฐานนะคะสื่อถึงยอดมวยผมของพระศรีอริยเมตไตรที่ทรงม้าอยู่ด้านบนนั่นแหละค่ะ
ประมาณยี่สิบตึกยี่สิบชั้นถึงไหมครับ
กว่าค่ะ
อ๋อ
กว่าค่ะ ยี่สิบ กว่าชั้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ความกว้างขององค์ปราสาทที่เป็นจตุรมุขเนี่ย ด้านละ หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็แต่ละด้านหลังคาเนี่ยก็จะออกแบบไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ถ้ามองจากมองมุมทางสูงทางด้านจุด viewpoint เด็กข้างบนเนี่ยที่จุดชมวิวเนี่ย
ครับ
จะเห็นปราสาทติดกับทะเลแล้วก็จะเหมือนกับโอ้โหมหาปราสาทเหมือนพญาครุฑกลางปีกอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเห็นความยิ่งใหญ่อยากเห็นความวิจิตรการตาของปราสาทต้องมาดูด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ เราเปิดนะทำการทุกวันเลย
ทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาเท่าไหร่
ทุกวันเลยตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ จนถึง หกโมงเย็น แต่เราจะมีเจ้าหน้าที่เปิดให้นำเข้าชมเนี่ยนะคะ ทุกครึ่งชั่วโมง ก็คือประตูเปิดซื้อตั๋ว
อืม
แปดโมงเช้ากับ แปดโมงครึ่งเปิดลงมานะคะเปิดลงมาแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พานำชม
อ๋อ
แล้วก็อธิบายภายใน บางคนบางท่านก็อยากจะมาถ่ายรูป
ครับ
นะฮะก็บอกเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าเราจะขอถ่ายรูปนะมาเดินดูรอบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องขอ
ครับ
อนุญาตให้เข้ามาตามเวลานะคะ เพราะว่าเราจะเปิดใช้ระยะเวลาการชมเนี่ยแหละครับบางท่านก็ประมาณชั่วโมงแล้วแต่บางท่านก็จะอยู่ถึงเย็นก็มีค่ะ
อืม
เรามียังมีให้สำหรับคู่หนุ่มสาวนะคะที่จะจัดพิธีสมรสแล้วก็อยากถ่ายภาพที่ระลึกอย่างนี้นะคะก็มีค่าเช่าสถานที่เพราะว่าคุณจะถ่ายภาพอย่างนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับ
คุณก็ติดต่อเราแล้วคุณก็จะแต่งชุดสวยๆชุดไทยงามๆนะคะสตูดิโอมาถ่ายแต่งหน้าแล้วเหมาะมากงามมากๆ
แล้วถ้าเกิดติดต่อติดต่อยังไงครับ
ฝ่ายการตลาดได้เลยค่ะนะคะ
ขอเบอร์เลยครับ
นะคะแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์การตลาดนะคะจะมี ศูนย์ สาม แปดนะคะ
ครับ
สอง สอง เก้า สาม สาม หก เจ็ด นะคะ สอง สอง เก้า แล้วก็ติดต่อตาม extension ที่เราได้ record ไว้ได้เลยค่ะแต่ถ้าก็ก็ขอบอกท่านได้เลยค่ะถ้ามาเป็นกรุ๊ปเราก็มีส่วนลดค่ะ
ครับ อ๋อ
นะคะเรายังมีเปิดให้เข้าชมอย่างวันเด็กอย่างเงี้ยอย่างพ่อแม่พาเด็กมาแล้วก็จะมีส่วนลดแล้วก็ยังมีโอกาสนะคะเช่นวันสำคัญต่างๆที่เราเปิดให้บูชาพระธาตุเหมือนกัน
อื ครับ
เช่นวันมาฆบูชา อาสาฬหบูชา วิสาขบูชา
ครับ
นะคะ แล้วก็วันบวงสรวงประจำปีของปราสาท
หรือจะมาช่วงเทศกาลใกล้ๆก็สงกรานต์มารดน้ำ
ได้ค่ะเนี่ยสงกรานต์เนี่ยนะคะเรามีรดน้ำดำหัวแล้วก็สรงน้ำพระธาตุค่ะนะคะ
ครับ ก็มีหลากหลายกิจกรรมและทุกอย่างครับ อยาก
ใช่
สัมผัสได้ด้วยตัวเองก็อย่าลืมมาปราสาทสัจธรรมแห่งนี้ครับ
ค่ะยินดีนะคะยินดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าปราสาทสัจธรรมนั้นคงจะอยู่ในใจของท่านทุกท่าน แล้วก็อยู่กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะว่าเอ่อเรามาช่วยกันเถอะค่ะ เรามีของดีอยู่ที่บ้านเรานะคะ รายการสนับสนุนของดีๆอย่างนี้นะคะ เราต้องบอกต่อถูกไหมคะของดีอย่างนี้เราต้องบอกต่อ
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่บอกต่อเนี่ย เราค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวไปนิดนึงนะ
เดี๋ยวยังไงทางรายการเราต้องขอขอบคุณครูน้อยมาก
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
มากๆ แล้วก็ที่แห่งนี้นะครับ ปราสาทสัจธรรมต้องขอขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพัทยาน่าเที่ยวจะพาไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามชมครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมกว่าจะออกมาวิจิตรการตาขนาดนี้เนี่ยต้องใช้สมาธิแล้วก็ความอดทนสูงทีเดียว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าพลาดในการที่จะเข้าชมบัตรเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะกับปราสาทสัจธรรม